ปลาปอ ปลาไปใส่นี่ ปลานี่ปอ ปูนี่ สบายดีเนาะพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะ <coughs> มื้อนี้เราก็สิพาพี่พน้องไปน้อง ไปเบิ่งทางไปนาเฮาเนาะทางไปนา บ่าวสีเองเนาะสิเป็นอะไรก็ไปเบิ่งนำกันเลย อันนี้ก็สิเป็นทางหน้าเฮือนเฮาเองเนาะ ก็สิประมาณนี้ ว้าวขี้ตมนี่ สุดยอด เนาะอันนี้ก็หน้าเฮือนเฮาเองนี่ อ๋อ นี่ก็เป็นเฮือนเฮาเนาะ หลังน้อยๆเฮาก็บ่อายดอก เนาะก็สิไปทางไปนาเฮาเนาะ เป็นไงไปเบิ่งนำกันเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นทางออกเนาะแบบว่า เฮือน อยู่ใกล้เนาะ อยู่ในนะมันบ่แม่นอยู่ใกล้ไหน เนาะ สิย่างตามทางนี้ไปเลยเนาะ เนาะเราก็สิย่างไป <coughs> มันก็สิมีทางแวงเนาะบ่นี้ ไปจั่งซี้เลย เราก็สิตัดออกมาอยู่ ไร่นาเด้เนาะเพราะว่าบ่หั้นน่ะทางมันยาก ทางมันมื่นอะนะ เราก็ย้านล้มเราก็สิ ไปทางพี้เนาะเข้าพี้ก็สิเป็นแบบว่า มันสิสุกแล้วเนาะพี้เนาะ อันนี้ก็เกี่ยวเพิ่นจนเกี่ยวแล้วเด้อ นี่ก็เพิ่นเกี่ยวแล้วไปครึ่งหนึงเนาะ อันนี้ก็ เป็นนาเขาเจ้าพุ่นเนาะนี่เนาะก็ สุกเดืองมาแล้วเพิ่นก็จนได้สิเกี่ยวแล้วถ้าแต่ อัน ฝนบ่ตกซื่อๆเนาะ ถ้าฝนบ่ตกก็เพิ่นก็สิได้เกี่ยว เกี่ยวก็เกี่ยวให้ลุ่มไว้เนาะ มื้อนี้ก็ ยามค่ำๆเนาะเราก็สิไปนาหั้นนะ เนาะอันท้องฟ้า บรรยากาศโคตรดีเลย อ๋อ งามคักขนาดพี่น้อง ເນາະ. ເນາະ ກະໄດ້ຕັດມາຮອດບ່ອນແຖວລຸ່ມເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເนาะ ເຮົາກະຊິພາຍ່າງໆໄປເດ້ເນາະ ຈົນຮອດนาเฮาเนาะ สิเป็นแนวใดกะไปฮับชมเนาะ เบิ่งนำกันเลยเนาะ กะสิมีประมาณนี้แหละ กะเฮาย่างไปแต่ละมื้อเนาะ เพราะว่าหนึ่งมานี่ฝนตกเนาะ ฝนกะตก ทางกะเปื้อน เลยบ่ได้ขี่รถไปเนาะ แต่ว่าบรรยากาศ โอ้ โคตรดีเลย อันนี้เป็นนาดองเนาะ อันนี้เนาะ เพิ่นก็เลยลำพวกข้าวงันข้าวนั่นเนาะ มันก็สินั่นออกแหน่ อันนี้เพิ่นดำข้าวงันเนาะ มันกะได้นั่นออก แถวๆโน้นกะแถวๆพุ้นเนาะ มันกะสิมีข้าวเหลืองแหน่เนาะ เพราะว่าเพิ่นใส่ข้าวหลอเนาะ หรือว่าบ้านอื่นกะจักสิเอิ้นแนวใดเนาะ เอิ้นบ่คือกันเนาะ ป๊อ ปลานี่เนาะพี่น้อง ปลา ป๊อ หลายดี ปลาเข็งเนาะ อันนี้สิเป็นปลาธรรมชาติเนาะ ปลาเข็งอยู่ไฮ่ แบบอยู่ไฮ่นาเนาะ ปลาธรรมชาติ นี่กะเป็นแบบธรรมชาติเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ กะสิประมาณนี้แหละ ตามบ้านนอกเนาะ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะ กะบ่มีหยังหลาย ตามธรรมชาติ เฮากะสิย่างไปเลยเนาะ เนาะ ทางหน้านี่เพิ่นสิขันปลาไว้เนาะ พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเนาะ ปลาเพิ่นใส่ ปลานี่ก็เพิ่นเอามองใส่เนาะ มองใส่ปลานี่ นี่ ปลาถืกนี่ โอ้ นี่ นี่ ตัวนี้ก็ นี่เนาะ เพิ่นเอามองมาใส่เนาะพี่น้อง ขันปลาได้ ปลาได้ ปลาลงในยามนี่ ตอนเว็น ตอนเช้าไปนา ตอนค่ำออกมานี่ พี่น้องก็มากะเฮาเห็นกะปูเนาะ กะปูนี่จะเป็นกะปูก้ามเดียวเนาะ เพราะว่าอีกก้ามหนึ่งเขาหักเอาเนาะ ເພາະວ່າກ້າມໜຶ່ງเพิ่นຫັกเອົາ ຫັกเอาไปจี่กินประมาณนี้แหละ ยังเหลือก้ามเดียว ກະໃກ້ຊິຮອດນາເນາະ ຫາກະໄດ້ປະມານເຄິ່ງໜຶ່ງ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນຂົວເນາະ <coughs> ເປັນຂົວໄຕ່ໄປນາເຮົາເອງເນາະ ເພາະວ່າມີຫ້ວຍເນາະ ຂົວໄມ້ເນາະ ມັນຊິຫັກບັດນີ້ ຂົວໄມ້ເນາະ. ອັນນີ້ຊິເປັນນ້ຳຫ້ວຍ ຖ້າຝົນຕົກແຮງໆນີ້ກະນ້ຳຂຶ້ນຄຸ້ງຂົວເລີຍ ຄຸ້ງຂົວເລີຍນະ ແບບວ່ານ້ຳນີ້ຄຸ້ງຢູ່ຂົວນີ້ ບາງເທື່ອກະ ແຕ່ລະປີຖ້າຝົນຕົກນີ້ຂົວນີ້ເພຕະຫຼອດ ເພຕະຫຼອດ. ແຕ່ປີນີ້ນີ້ຝົນບໍ່ແຮງປານໃດນະ ຝົນບໍ່ດີປານໃດປີນີ້ ຝົນດີຕອນປະມານທ້າຍເດືອນເນາະ ຄືວ່າປະມານເດືອນນີ້ ເນາະ. ເນາະ ຍັງຂີ້ຕົມນະ ໂອ້ຍ ຊິເວົ້າທາງ ທາງຂີ້ຕົມທາງເນາະ ໄປກັນຊິມີທາງລ້ຽວຂົວອີກເນາະ ຊິປະມານນີ້. ກະຊິປະມານເນາະ. ນີ້ກໍຊິເປັນໜອງ ນີ້ກໍໜອງຄືກັນເນາະ. ອຸ້ຍ ເກືອບລົ້ມພີ່ນ້ອງ <laughs> ວ້າ ມື່ນນີ້ກີ້ນີ້ ເກືອບມັນຫົວແຕກເນາະ. ນີ້ ຕາມທາງຊື່ເລີຍບັດນີ້. ເນາະ ອັນນັ້ນກໍເປັນຜູ້ສາວເນາະ ແຕ່ວ່າທາງໄປນາເອງ. ຮອດນາທີ່ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ບໍ່ແມ່ນ ອັນນັ້ນບໍ່ແມ່ນເດີ ຫຼັງພີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນເຂົ້າແຖວໃກ້ນາແດ່ເນາະ.
นี่ก็สิเป็นนาเองเนาะ วิถีอีสานธรรมชาติ นี่เนาะ เถียงนาเฮา โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เฮาก็จบเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจคลิปหน้าเนาะ โอเคพี่น้อง